ครับวันนี้ไม่ร้อนครับ
เฮ้สักจุดสักรูปด้วย หนึ่งสองสามเฮ้หนึ่งสองสาม
เฮ้
เยี่ยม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 
ด้านบนใช่ไหมฮะด้านบนยังมีต้นไม้อีกนะครับปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้กระจุมได้เลยครับ
ท่านใดเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญครับมารับประทานอาหารว่างได้เลยครับผมเอาไปพี่
ใช่ใช่
เอาป้ายไปป้าย พี่หนึ่งเชิญครับพี่หนึ่ง น้าหลวงครับ ขอบคุณครับ น้องๆเก่งนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไม่กินพ้น ไม่ป๋า
ตอนเมนูมา
เมียพ่อเอาน้องขออย่านั่งก่อน
ผมเชิญเลยครับผม น้ำเลยครับพี่ อาหารว่างเชิญนะครับ
มาเยอะๆเลย
น้องกุ๊กน้องกุ๊ก น้องกุ๊กน้องกุ๊ก น้องกุ๊ก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ รับไปยังครับเชิญเลยฮะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับรับอาหารว่างของเราก่อนครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย น้ำด้วยครับผมขอน้ำด้วย เชิญเลยครับพี่ ด้วยนะครับ
โทษครับ
ขยะรวบรวมขวดน้ำไม่ใส่ถังนะ
มี
สามคนสามคนไทย ได้เลยมาครับพี่กันทุกคนสัญลักษณ์เราเลยนะ
เอาไว้ให้เธอไว้ให้เธอชื่นชม ว่ามันสวยรื่นรม อยากให้เธอมาเห็นด้วยกัน
ถ้ายางดอกเล็กกว่านี้ไม่แน่เพราะว่ามันเรียบไงมันแข็ง
ได้
เรื่องครับมันมาบางที
ยายถ่ายทำไมยังไม่ตั้งตัว
กาไอ้ว่า
ไม่ผิดก้อยหรอพี่วิทย์มาทำงาน
มาถึงแล้ว
พี่วิทย์อยู่นี่แล้ว
ไม่ทะเลทะเลทะเล
แล้วแบบพออ๋อนี่ซุ่มจนเห็นมัดติด
ก็สวยอ่ะ
พี่แก พี่มาซื้ออ๋อ
ใช่เลยมันเนาะ
พี่มาซื้อบ้านพี่ส่วนพี่เตะ
สวัสดีครับก็อยากก่อนนะ เดี๋ยวผมไปพ่อซับที่บ้านนะเดี๋ยวก่อน
ได้
นะ
โชคดีครับโชคดีครับ
นั่นให้ก็มาเดี๋ยวช่วย รับแจ้งเรียกว่าจากกันนักอีกก่อน
เอาละครับภารกิจเราก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีนะครับ ในนามของท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับ ขอบคุณนะครับผู้เกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับที่นะฮะ มาร่วมใจครับมาร่วมใจแล้วก็รวมถึงพนักงานของเรานะครับที่ได้ใช้นะครับห้าใจของเราในการร่วมใจมาทำนะครับสิ่งดีๆเพื่อสังคมครับ เราจะเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีกับชุมชนตลอดไปนะครับ เป็นพลเมืองที่ดีของโลกในอนาคตนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหรอข้าวหลามนะฮะ